สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพามาดูการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณ siamsquare นะครับ โดยจะพาดูทั้งจากฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็มุมมองจากฝั่ง เอ็ม บี เค Center นะครับว่าณตอนนี้การปรับปรุงภูมิทัศน์จะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เราก็จะมองเห็นจากตึกสยามกิจนะครับ ก็คือฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก่อนเราค่อยไปฝั่ง เอ็ม บี เค Center เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้บรรยากาศการปรับปรุงหรือว่าความคืบหน้าบริเวณย่าน siamsquare ที่ใครหลายๆคนนิยมมาเดินตอนเย็นเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ โดยสำนักจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ได้มีโครงการ สมาร์ทซิตี้ ซึ่งจะมีการจัดการเป็นโครงการระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับ ก็จะมีการจัดการพื้นที่ต่างๆ หรือว่าบริเวณต่างๆของ siamsquare แล้วก็บริเวณของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ตอบสนองกับผู้ที่มาใช้งาน หรือว่าผู้ที่เข้ามาใช้พื้นที่มากที่สุด เช่นการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ทางเดินทางเท้า หรือว่ามีการปรับปรุงสถานที่จอดรถให้มีเพียงพอมากขึ้น และเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการจัดสมาร์ทซิตี้บริเวณ siamsquare ก็คือการจัดทางเดินทางเท้าและพื้นที่ว่างให้มีความน่าเดินแล้วก็มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น รวมทั้งเป็นการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดในบริเวณย่าน siamsquare ครับ นี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงจากตึก siamsquare วันนะครับ ก็จะมองเห็นทางเท้าของ siamsquare ที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็มีการนำต้นไม้มาลงนะครับ จะมีการแบ่งพื้นที่ต่างๆให้สามารถตอบสนองความต้องการ แล้วก็มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ตามโครงการ สมาร์ทซิตี้ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ที่ siamsquare วันเองก็จะมีการปรับปรุงร้านค้าต่างๆ ร้านค้าที่นิยมมากๆก็จะนำมาไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อว่าให้คนเข้าถึงมากขึ้น หรือว่าร้านค้าที่คนต้องซื้ออยู่แล้ว หรือว่าเป็น destination ที่จะต้องไปถึงอยู่แล้ว ก็จะเอาไปไว้ด้านในของอาคารนะครับ ส่วนร้านค้าอื่นๆที่อยู่รอบนอกก็จะมีการจัดการให้มีความสวยงาม มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ แต่ยังคงความเป็น siamsquare มีความเป็นร่วมสมัยมากขึ้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองจากฝั่ง เอ็ม บี เค Center นะครับ ในคลิปนี้ก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าจะพาเดินดูทั้งสองฝั่ง ก็คือฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝั่ง เอ็ม บี เค Center เพื่อให้เห็นการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางเดินทางเท้าของ siamsquare นะครับ เพื่อให้เห็นว่าความคืบหน้าหรือว่ามีการปรับปรุงไปมากเพียงใดเพื่อตอบสนองความต้องการหรือตอบสนองผู้ที่มาใช้พื้นที่ siamsquare ของจุฬาลงกรณ์ให้ได้มากที่สุดนั้นเป็นอย่างไร โครงการ สมาร์ทซิตี้ ของจุฬาลงกรณ์เมื่อปรับปรุงแล้วจะสามารถเข้าถึงผู้ที่มาใช้พื้นที่ได้มากน้อยเพียงใด สำหรับใครที่เคยไปเที่ยวถนนเมียงดงของเกาหลีหรือว่าไปเดินที่ถนนกินซ่าของโตเกียวที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าจินตนาการการสร้างหรือว่าการปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ภาพก็จะออกมาสวยงามประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุด checkpoint หรือว่าจุดที่ใครๆหลายคนมาเดินถ่ายรูปหรือว่ามาเดินเที่ยวกับเพื่อนๆกับครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ รวมทั้งแนวคิดในการจัดพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามโครงการ สมาร์ทซิตี้ ของสำนักจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็คือการเน้นการจัดพื้นที่ต่างๆ ให้สามารถตอบสนองทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้เช่าอาคารหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการพื้นที่ต่างๆ ให้สามารถเข้าถึงและได้รับความ พอใจสูงสุดและมีความสุขเมื่อเข้ามาใช้พื้นที่ siamsquare บรรยากาศในคลิปตอนนี้ก็จะเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามตามตึกต่างๆที่จะเริ่มเปิดไฟ เพราะฉะนั้นจะมีคนเดินออกมาเพื่อถ่ายรูปหรือเดินท่องเที่ยวมากขึ้น เพราะว่าภายในตึกต่างๆจะมีการเปิดไฟและก็จะทำให้มีความสวยงาม เพราะฉะนั้นจะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่จะออกมาเดินเที่ยวแล้วก็มาเดินถ่ายรูปนะครับ เนี่ยก็จะเห็นมีใครหลายๆคนพาครอบครัวหรือพาพ่อแม่พาแฟนหรือพาคนที่รักออกมาเดินเพื่อผ่อนคลายท่องเที่ยวถ่ายรูปเล่นในตอนเย็นๆแบบนี้นะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ มาเดินท่องเที่ยวบริเวณ siamsquare นะครับ เดินเพลินๆถ่ายรูปไปด้วย แล้วก็คุยพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือคนที่รักไประหว่างทางก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยนะครับ ทำให้มีความสุขไปได้ดีทีเดียว เพราะฉะนั้นตรง siamsquare นี้ถ้าใครมีโอกาสผ่านมานะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีการปรับปรุงทางเท้าแบบนี้ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงร้านค้าต่างๆ ให้มีความทันสมัยหรือมีความโมเดิร์นมากขึ้นนะครับเหมาะอย่างยิ่งที่จะมาถ่ายรูปมาเดินพักผ่อนในตอนเย็นๆนะครับ ตอนตอนกลางวันไม่น่าจะไหวเพราะว่าค่อนข้างร้อนนะครับ ภาพในตอนนี้เราก็จะสามารถจินตนาการไปได้ถึงเมืองญี่ปุ่นหรือเมืองเกาหลีที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยไปเที่ยวมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ siamsquare ว่าเป็นยังไงบ้างก็ขอเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้มีการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆ ให้มีความสวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยวอย่างมากเลยครับ คลิปนี้จะจบไปด้วยภาพบรรยากาศตอนเย็นของ siamsquare นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอจบคลิปไปด้วยภาพสวยๆนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ